น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ อันนี้ชาสตรอเบอรี่ มาเลยถูกแล้วค่ะ ถ้าไหลแก้วแดงสดได้เลยนะ
โอ้ยงบหายเลย
อ้าว
เอาเอาเอามะนาวไหม ค่ะ ไม่รู้ที่เขียน
โกโก้ โกโก้สองชาเขียว
ถูกเลยนะ แล้วแม่ค้าอ่านไม่ออก
แล้วใครจะมาเอาล่ะคะ
นี่ คนที่คนก็รู้ใคร
อ๋อ
ส่งสิกันซุกซิกซุกซิก
โอเคสักกระเดะรู้เรื่อง แต่เวลาไหนทำคะถุงอะ
มุกไหมมุก
มุกหมดเลย มุกหมดจะกินอะไร
ครบยังวะครบแล้วแล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดนมสดยังมีอยู่นะ มันสะดวกประชาสัมพันธ์เพราะป้ายข้าวโพดเรายังดำเนินการไม่เสร็จ
ป้าของเรายัง
ข้าวโพดยังเขียนไม่เสร็จเลยข้าวโพดจะหมดละ
ต้องทำเป็นป้ายไวนิลไปเลย
อืม
ส่งมาเลยก็ได้นะ
บอกแล้วบอกแล้ว
บอกแล้วทำป้ายไวนิว
ชีวิตเขียนแล้วเขียนอีกข้าวโพดสดมั่งนมสดมั่งอยู่เนี้ย
ข้าวโพดแก้วสด
ยังไม่เคยได้แขวนป้ายสักอาทิตย์หมดซะก่อน
ข้าวโพดแก้วสด ข้าวโพดแก้วสด
ข้าวโพดนมสดเราเอาหยิบ
หยิบแล้วข้าวโพดข้าวโพดแก้วสด
เมื่อกี้ยี่สิบเจ็ดแล้วคิวที่ยี่สิบแปดค่ะถูกบอ
ตังค์ให้พี่เขายัง
ยี่สิบแปดมีไหม
อะไร แก้วเล็ก
จ้า มาได้เลยยี่สิบแปดไม่มียี่สิบเก้าได้เลยค่ะ
ใหญ่ ใหญ่เจ็ด
มาแสดงว่าแสดงว่าคิวนี้คือคิวที่ยี่สิบแปด
เล็กหนึ่ง
สามห้าคูณเจ็ด
อันนี้เอา แก้วเล็กแก้วใหญ่คะ
แก้วเล็กอ่ะ
ใส่มุกไหม